ในสังคมปัจจุบันมีปัญหาที่สลับซับซ้อน รูปแบบของอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ก็เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ตำรวจมีบทบาทสำคัญยิ่งในการรักษาความสงบเรียบร้อย ด้วยภารกิจที่หลากหลายในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม การสืบสวนสอบสวนคดีความผิดที่เกิดขึ้นในสังคม การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน การรักษาความมั่นคงของชาติ หากตำรวจปฏิบัติงานโดยลำพังแล้ว ยากจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นตำรวจจึงต้องสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีทัศนคติที่ดีต่อตำรวจ ก่อให้เกิดความศรัทธา ความเชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของตำรวจ ยอมรับในการปฏิบัติงานของตำรวจ ก็จะทำให้ตำรวจทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้วยเหตุผลดังกล่าว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของงานชุมชนมวลชนสัมพันธ์ จึงก่อให้เกิดงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ตั้งแต่แผนกรมตำรวจแม่บทฉบับที่ 1 ปีพุทธศักราช 2530 ถึง 2534 และเริ่มมีการปฏิบัติงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ทำอย่างไรให้การปฏิบัติงานด้านชุมชนและมวลชนสัมพันธ์สัมฤทธิ์ผลและตอบโจทย์ได้ การวางแผนจึงเป็นขั้นตอนหนึ่งของการบริหารหรือการจัดการ การวางแผนเป็นสิ่งจำเป็น เพราะมีส่วนทำให้ผู้บังคับบัญชาและข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงาน รู้แนวทางการดำเนินงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลดการดำเนินงานที่ซ้ำซ้อนหรืองานที่สิ้นเปลือง และช่วยลดผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เพราะการวางแผนที่ดี จะต้องมีการคาดคะเนทิศทางหรือสถานการณ์ในอนาคต และประการสำคัญ การวางแผนเป็นประโยชน์สำหรับการควบคุมการปฏิบัติงาน แผนมีความสำคัญอย่างไร ประการที่ 1 แผนทำให้ความไม่แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงเกิดความสมดุล ประการที่ 2 แผนทำให้ผลการปฏิบัติงานไปสู่จุดมุ่งหวังดังประสงค์ ประการที่ 3 แผนทำให้ประหยัดในการปฏิบัติงาน ประการที่ 4 แผนทำให้เอื้ออำนวยในการควบคุมการปฏิบัติงาน มาทำความรู้จักกับแผนว่ามีกี่ระดับอะไรบ้าง แผนสามารถแบ่งเป็น 3 ระดับ ระดับสูง เป็นการวางแผนของผู้บริหาร เป็นการวางแผนระดับนโยบายของชาติ ระดับกลาง เป็นการวางแผนของผู้บริหารระดับกลาง ซึ่งเป็นเครื่องมือการบริหารของหน่วยงานระดับกระทรวง กรม จังหวัด และรัฐวิสาหกิจ ระดับปฏิบัติการ การวางแผนระดับนี้ใช้สำหรับเป็นเครื่องมือการพัฒนาระดับปฏิบัติและพื้นที่หรือท้องถิ่น งานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์มีความหมายใกล้เคียงกัน เพียงแต่แตกต่างกันในส่วนของเป้าหมาย กล่าวคือ งานชุมชนสัมพันธ์ คืองานที่ตำรวจได้กระทำเพื่อให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลในสังคมหรือชุมชน เกิดการรวมตัวกัน มีความสัมพันธ์ผูกพันเกี่ยวข้องต่อกัน ร่วมมือประสานการปฏิบัติงานของตำรวจ และเป็นการดำเนินการอย่างเป็นกระบวนการ งานมวลชนสัมพันธ์ คือการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนหรือประชาชน โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น งานมวลชนสัมพันธ์ เป็นการดำเนินการของกลุ่มมวลชนอย่างครบวงจร เริ่มตั้งแต่การฝึกอบรม การจัดตั้ง การควบคุม และการนำการเคลื่อนไหวภายในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตำรวจ งานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์เกิดขึ้นจากแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดจากชุมชน ดังนั้นจึงต้องให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการเกิดปัญหา การให้ประชาชนมีส่วนรับรู้และเข้าใจปัญหาของตำรวจ มีสัมพันธภาพอันดีกับตำรวจ และเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนในการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความสงบสุขในชุมชน งานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์จึงมีเป้าประสงค์หรือมุ่งหมายสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตำรวจ เพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจ เกิดความศรัทธาและเชื่อมั่นในการปฏิบัติงาน แสวงหาความร่วมมือจากประชาชน สร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างตำรวจและประชาชน สร้างฐานมวลชนเพื่อสนับสนุนการปกครองในระบบประชาธิปไตยตามนโยบายของรัฐ และเป็นการสนับสนุนงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การจัดทำแผนปฏิบัติการอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีนักคิดให้ความสำคัญในเรื่องของแผน และเห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีการวางแผนหรือมีโครงการไว้อย่างดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่ทำตามแผนที่วางไว้ แผนงานนั้นๆก็ไม่มีความหมาย และอะไรที่จะช่วยให้เราทำตามแผนงานหรือโครงการที่กำหนดไว้ สิ่งนั้นคือ Action Plan หรือเรียกว่าแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการคืออะไร แผนปฏิบัติการคือเครื่องค้ำประกันว่าเป้าหมายในการทำงานในแต่ละปี มีโอกาสบรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด เปรียบเสมือนสิ่งยืนยันว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นั้นมีความเป็นไปได้ เพราะมีแผนงานรองรับที่ชัดเจน แผนปฏิบัติการคือผลของการแปลงความคิดในการจะทำสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในหัวคนทำงาน ให้ออกมาอยู่ในกระดาษหรือไฟล์คอมพิวเตอร์ ที่ผ่านกระบวนการในการกลั่นกรองแล้วว่ามีความเป็นไปได้ และสอดคล้องกับเป้าหมายในการทำงานที่กำหนดไว้ แผนปฏิบัติการมีองค์ประกอบ 3 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่ 1 เป็นเรื่องของข้อมูลทั่วไปของแผนปฏิบัติการ ประกอบด้วย ชื่อแผนงาน ผู้รับผิดชอบแผนงาน วัตถุประสงค์หลักของแผน ระยะเวลาในการดำเนินการ ส่วนที่ 2 อธิบายรายละเอียดของแผนปฏิบัติการ กิจกรรมหลักในแต่ละขั้นตอน วันเดือนปีที่จะดำเนินการ หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ทรัพยากรที่ต้องการ เช่น งบประมาณ คน เครื่องมือ อุปกรณ์ ปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้น แนวทางในการป้องกันแก้ไข และส่วนที่ 3 เป็นการวิเคราะห์โอกาสความสำเร็จของแผนปฏิบัติการ ขั้นตอนในการวางแผน ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาปัญหา ขั้นตอนที่ 2 การกำหนดเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 3 การประชุมวางแผนปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ 4 การกำหนดแผนการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงาน มาทำความรู้จักแผนปฏิบัติการ ชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน แผนดังกล่าวได้อ้างอิงพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และการบริหารบ้านเมืองที่ดี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าด้วยการส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชน ท้องถิ่น และองค์กร มีส่วนร่วมในกิจการตำรวจ พ.ศ. 2551 นโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยุทธศาสตร์การส่งเสริมให้ประชาชน ชุมชน ท้องถิ่น และองค์กร มีส่วนร่วมในกิจการตำรวจ แผนปฏิบัติราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แนวทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ กองพัฒนาการป้องกันและควบคุมอาชญากรรม สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กลยุทธ์หรือแนวคิดในการปฏิบัติงาน ประการแรก ดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายตลอดปีงบประมาณ ภายใต้กรอบงบประมาณจัดสรร ประการที่ 2 การคัดเลือกชุมชนเป้าหมาย ให้กำหนดพื้นที่ออกเป็น 2 ลักษณะ คือชุมชนใกล้ตัวและชุมชนไกลตัว หรือชุมชนที่อยู่ไกลออกไป โดยทำการวิเคราะห์จัดลำดับความสำคัญ ความต้องการ ความพร้อมของประชาชน โดยเรียงลำดับความสำคัญดังนี้ อันดับ 1 มีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด อันดับ 2 มีปัญหาอาชญากรรมในระดับสูง อันดับ 3 มีปัญหาความขัดแย้งสูง ประการที่ 3 การกำหนดพื้นที่เป้าหมายที่ต้องเข้าไปดำเนินกิจกรรมปฏิบัติงานชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ในพื้นที่เป้าหมายจำนวน 35 วัน ทำการโดยให้เข้าปฏิบัติงานในหมู่บ้านชุมชนเป้าหมาย สถานีละ 5 หมู่บ้านหรือชุมชน ในปีงบประมาณ โดยปฏิบัติงานช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม พุทธศักราช 2556 การจัดชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ แบ่งออกเป็น 3 ระดับ ระดับผู้กำกับการเป็นหัวหน้าจัดชุด 6 นาย ระดับสารวัตรใหญ่เป็นหัวหน้าจัดชุด 4 นาย ระดับสารวัตรเป็นหัวหน้าจัดชุด 3 นาย ซึ่งในแต่ละชุดต้องมีข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ตำรวจชุมชน 1 นาย ประการที่ 4 พื้นที่เข้าไปดำเนินการเป็นพื้นที่เป้าหมายในปีที่ผ่านมาแล้ว ให้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรม ยาเสพติด และแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในชุมชนแบบยั่งยืน โครงสร้างของแผนประกอบด้วย ชื่อแผนปฏิบัติการ ชุมชนสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน แผนหรือยุทธศาสตร์ที่ใช้เป็นแผนแม่บท สถานการณ์หรือหลักการและเหตุผล รวมถึงปัญหา ภารกิจที่ต้องดำเนินการ การปฏิบัติแบ่งเป็นดังนี้ 1. กรอบแนวความคิดในการปฏิบัติ ซึ่งว่าด้วยกลยุทธ์และแผนงาน 2. หน่วยปฏิบัติที่รับผิดชอบการปฏิบัติตามแผน โครงสร้างของแผนที่จะต้องมีได้แก่ งานธุรการ ว่าด้วยการรายงานการติดตามประเมินผล โครงสร้างของแผนว่าด้วยงบประมาณ ประการสุดท้ายของโครงสร้างของแผนเป็นเรื่องการบังคับบัญชาและการสื่อสาร แผนปฏิบัติการที่ดีต้องประกอบด้วยภาคผนวกที่แจงรายละเอียดเกี่ยวกับแบบรายงานผลการปฏิบัติงาน การใช้จ่ายงบประมาณ วิธีหรือขั้นตอนการปฏิบัติ แบบรายงานประจำงวด แบบประเมินผล รายชื่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติ รายชื่อหมู่บ้านเป้าหมาย ประการสุดท้าย รายการแจกจ่าย